พี่เปรมสุขอยากจะอธิบายการร่วงต่ำลงมาของตลาดหุ้นในสัปดาห์นี้ไหมพี่เปรมสุขตอนแรกเรามองภาพว่า
อา
1,450 1,460 น่าจะเอาอยู่ถูกไหมมันก็ถอยลงมานะครับไปแตะที่
อืม
1,430 แล้วก็กลับมาที่
อืม
1,450 พี่เปรมสุขมองภาพตลาดอย่างไรครับ
ค่ะ
โอเคก็ถ้าเอายึดตามมุมที่ <coughs> คุณแสบถามไว้ก็คือภาพเดิมเนี่ยถ้าบอกว่าตลาดหุ้นเวลาภาพทางเทคนิคเนาะเราก็ต้องยึดก่อนว่าเราคุยกันเรื่องสัญญาณทางเทคนิคนะครับเวลาที่หุ้นลงมาที่ฐานจุดต่ำเก่าแล้วถ้ามันยืนอยู่ได้โอกาสที่จะเป็น bottom เพื่อดีดตัวกลับมันก็มีใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าอย่างที่เราเห็นกันตามภาพเลยนะครับปรากฏว่า1460โลเดิมเนี่ย
ค่ะ
เปิดเรียกว่าไม่ให้ความหวังเลยอ่ะเปิดกระโดดถอยหลุดลงมานะครับทรงตอนนี้สัญญาณมันก็เลยภาพเป็นเส้นที่คุณแสบตีอยู่ตรงนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าตลาดยังส่งผลทาง bear กันไปต่อแล้วก็
อืม
ภาพของตัว MACD นี่ติดลบมาต่อเนื่องนะเมื่อสักครู่นี้ฟังที่คุณแสบพูดเรื่องของตัว valuation หลายๆตัวทั้ง PE Dividend Yield เราเหมือนไม่ใช่เป็นตัวเลือกแรกๆอ่ะถึงแม้ราคาจะลงมาลึกแต่ถ้าเทียบกับคนอื่นเราก็ยังไม่ได้ถูกกว่ามันก็เลยเป็นอย่างเป็นตัวกดดันอยู่นะครับค่าเงินบาทก็ยังดูออกไปในทิศทางที่เรียกว่าอ่อนค่าไปเรื่อยๆถ้ามันเป็นอย่างนี้คงอธิบายยากนะว่าจะเกิดจากอะไรอะไรคนอาจจะบอกเรื่องนโยบายรัฐหรืออะไรอันนี้ก็คงไม่ต้องตามดูนะครับแต่ในเมื่อทรงของ SET พอมันทำ low ใหม่ลงมาเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็พยายามตี channel กันใหม่ละถ้าลองตี channel ของตัวกรอบในลักษณะของภาพ SET Index เนี่ยตี
ค่ะ
จาก high แล้วกันไอ้ 1,690 กว่าๆลงมาจนถึง high รอบหลังสุด 1580 ถ้าเป็นกรอบด้านบนเนี่ย parallel zone ด้านล่างมันจะอยู่สักประมาณ 1,415 1,420 แถวๆนั้นนะครับอันนี้คือถ้าวาดภาพวัดทางเทคนิค วันที่ถอยลงไปลึกสุด 1430 และทำแท่งเขียวทรงเหมือนดูดีขึ้นแต่การดีดตัวภาพยังดูไม่ค่อยสวยนะคือถ้าทรงแบบเป็นแท่งเขียวเมื่อวานนี้ยืนนิ่งๆปิดในลักษณะที่เรียกว่าทำแท่งสูงขึ้นหน่อยอาจจะสวยกว่านี้นะครับวันนี้คงต้องดูละว่าปิดสิ้นวีควันนี้
อืม
1460 ที่หลุดลงมาเราจะกลับขึ้นไปยืนเหนือแนวดังกล่าวได้หรือเปล่าถ้ายืนได้ทรงอาจจะเริ่มดูภาพดูดีขึ้นนะครับแต่ก็เป็นแค่ดีขึ้นในระลอกสั้นๆนะครับผมในโดยส่วนตัวแล้วกันในเมื่อมันหลุด
ค่ะ อืม
1460 ลงมาเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยๆมันควรจะเป็นการเด้งไม่ไกลนักเช่นอาจจะติดแถว 1,460 หรือเยอะหน่อย 1480 แถวนั้นนะครับและอาจจะมีการ correct ถอยลงมารูปแบบของการถอยก็ low เดิม 1,430 น่าจะเป็นตัวแรกเหมือนเดิมนะครับถ้าลงมาต่ำเก่า 1,430 แล้วยืนได้โอกาสน่าจะเริ่มดีขึ้นหรือว่าถ้าลงมา channel ขอบด้านล่างเลยตีสัก 1,415 ถ้าตรงแถวนั้นเนี่ยทั้ง 1430 หรือ 1415 สำหรับคนมองภาพกลางๆผมว่าแถวนั้นอาจจะมีจังหวะเป็นโซนโหลดของไว้หน่อยนะคืออย่างน้อยๆเราเริ่มเห็นแนว support ระยะสั้นหลังจากหลุด 1,460 ลงมานะครับก็เอาเป็นภาพกลางๆหน่อยก็ 1,430 แล้วก็ 1,415 2 จุดนี้ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่ถ้ารอกันมาอยู่เนี่ยอาจจะใช้เป็นโซนโหลดของไว้บ้างแต่ภาพทิศทางหลัก
อืม
มันยังเป็นขาลงอยู่เนี่ยตอนนี้กลยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็จะบอกว่ารอจังหวะหุ้นในแนวโน้มขาลงเนี่ยการมีเงินสดยังดูได้เปรียบอยู่นะครับเอาคู่แรกตรงนั้นก่อนส่วนแนวต้านวันนี้ก็ 1,460 ยืนได้ทรงดูดีขึ้นนะครับแต่ถ้าขึ้นมาสัก 1480 แถวนั้นเนี่ยผมยังเชื่อว่ายังไม่น่าผ่านนะแต่ถ้าดูตามภาพอาจจะขึ้นไปชนแล้วก็ย่อลงมาก็คำแนะนำตอนนี้คงรอรับแถวโซน2โซนที่เราพูดเมื่อสักครู่ 1,430 กับ 1,415 แถวนั้นครับคุณแสบครับ
อืม
ครับผมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าจะสะสมนะฮะก็ประมาณสัก
ค่ะ
1,430 1,415 ทีนี้ต้องถามพี่เปรมสุขอีกกรณีหนึ่งคือพี่เปรมสุขมองภาพหลักอยู่แล้วแหละว่ามันหล่นลงมาแล้วมันก็โดนประมาณสัก
ครับ
1,460 1,480 จุด จุดไหนคือถ้าเกิดว่ามันผ่านจุดไหนแล้วมันจะทำให้ตลาดหุ้นมัน ถือว่ากลับคืนมามีโมเมนตัมเชิงบวกได้ฮะ
ดูดีขึ้น
โอเคก็ตอนนี้ก็คือ step แรกเวลาที่หุ้นมันลงมาถึง support เนี่ย ในลักษณะของการกลับตัวเนี่ยโดยหลักๆมันก็ควรจะเห็นการดีดตัวแล้วก็ไม่ทำ low ใหม่นะครับแล้วก็เริ่มยก high ขึ้นเช่นถ้าอย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้จะเป็น 1,460 หรือ 1,480 ถอยลงมาแถว low เก่า 1430 หรือสูงกว่าอันนี้สัญญาณน่าจะเริ่มดูสวยขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มมีการ
อืม
อืม
ขยับยกตัวขึ้นมาส่วนแนวที่ตัวเรียกว่าเป็นโมเมนตัมสำคัญเนี่ยผมมองแถวๆสัก 1480 แถวนั้นนะอาจจะมองเป็นเส้นกดตัวสั้นๆอยู่ถ้าผ่านตรงนั้นได้ทรงของโมเมนตัมน่าจะเริ่มดูแข็งแรงหรือดูดีขึ้นแต่ดูตอนนี้ยังคิดว่าภาพนั้นยังน่าจะเกิดได้ยากอยู่นะครับก็เอาเป็นว่า step แรกก่อนแล้วกันถ้าเมื่อไหร่เห็นเซ็ตไม่ทำ low ใหม่แล้วมีการยกตัวสูงขึ้นได้ภาพอาจจะดูน่าสนใจแต่ถ้าจะให้ปักหมุดเป็นแนวไว้ก็ตีสัก 1,480 ถ้าเริ่มกลับไปยืนได้อาจจะเห็นการดีดตัวที่ไกลมากขึ้นนะครับก็ดู
ครับ
ค่ะ
แนวประมาณตรงนี้ครับผมครับ
ครับแต่ฟังพี่เปรมสุขแล้วกลยุทธ์นั่นก็คือว่าถ้ามันผ่านยากก็พอมันขึ้นมาบริเวณประมาณสัก 1,460 หรือ 1,480 ก็ทยอยขายก่อนถูกไหมแล้วค่อยรอดูว่าจะผ่านหรือไม่อย่างไร
ก็คงสำหรับคนที่มองแบบเทรด swing trade ช่วงสั้นใครได้ต่ำว่าแถวนั้นผมก็ว่าน่าจะติดแนวต้านนะหรือว่าใครที่ถือเงินสดรอซื้ออยู่เห็นมันโอ้เด้งจาก 1,430 ตรงนี้มันขึ้นมาจะ30 จุดละมันจะขึ้นเลยไหม ถ้าเป็นในมุมผมคิดว่าโอกาสถอยลงมาแถว low เก่ามันยังมีอยู่เนี่ยก็ยังอยากให้รอมากกว่าที่จะเข้าไปเสี่ยงซื้อลุ้นว่าตรง 1,430 เป็น bottom แล้วคืออย่างน้อยๆขอให้เห็นมันยก low ยก high ก่อนแล้วค่อยมาตั้ง
อ่า
กลยุทธ์กันใหม่อย่างน่าจะเป็นโอกาสหรือว่าเป็นจังหวะในการเรียกว่าเทรดได้ดีขึ้นมากกว่านี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่เราดูปัจจัยรอบๆข้างนี้ผมยังหาข่าวเชิงบวกที่จะหนุนให้ Index ฟื้นตัวดีๆยังค่อนข้างจะจำกัดนะแล้วก็
ครับ
ภาพของตัวต้นเรียกว่าปลายเดือนที่แล้วที่เราคุยกันทั้ง weekly monthly มันเริ่มเป็น bear ครับ ก็เลยให้น้ำหนักต้องระวังมากขึ้นแล้วกันครับผมฮะ
ครับผมเอา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นลองมาดูกันฮะคือ SET เนี่ยถึงแม้ว่าจะลงแต่หุ้นมันก็บางตัวมันก็มีดีดขึ้นบ้างหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะที่ทรงดีหน่
อืม
<laughs> ได้
อยนะฮะพี่เปรมสุขหามาให้หน่อยครับ
แนะนำนะคะ
โอเคได้ครับก็เอาเป็น choice แรกแล้วกันเราขอเลือกแบงก์ใหญ่อย่างตัวของแบงก์กรุงเทพหรือ BBL นะครับก็แน่นอนครับเขาก็พักพร้อมกับตัวตลาดเหมือนกันแต่รูปแบบของตัวแบงก์กรุงเทพหรือ
ค่ะ
BBL เนี่ยหลังจากขึ้นไปทำ high ที่175บาทเนี่ยก็ correct นะพักตัวอยู่ในเรียกว่าถ้าตีกรอบก็เป็นกรอบช่องขนานเลยลงมาแถวขอบล่างบริเวณสัก162บาทแล้วเริ่มมีการสวิงตัวกลับขึ้นมาเราเทียบกับ SET นี่ SET ถอยลงไปแถวฐาน low เดิมเลย BBL พักแต่ยังพักอยู่ในโซนบนนะครับแล้วก็รูปแบบการพักตัวดูน่าสนใจถอยอยู่ในกรอบ Channel แล้วก็เริ่มมีการยกตัวขึ้นมาเมื่อวานต่อเนื่องด้วยวันนี้เนี่ยยังคงทรงตัวอยู่บนเส้น5วันแล้วก็อยู่ทะลุกรอบขึ้นมาได้อยู่แล้วก็เครื่องมือตัวที่เราเห็นอยู่ในภาพของหุ้นแสบ RSI ตรงกลางกับ MACD เนี่ยมันยกขึ้นนะมันดูสวนกับ
อืม
SET ที่ SET มันดูซึมๆตัวลงก็เลยคิดว่าใครมี BBL อยู่ยังน่าถือต่อนะครับหรือว่าถ้าจะมองสะสมกรอบสั้นๆเนี่ยแถวบริเวณตรงนี้166จนถึง168เนี่ยผมว่าพอมีโอกาสลุ้น rebound สั้นๆขึ้นไปได้แนวต้านอยู่ประมาณไหนก็คงหวัง high เดิมก่อนสัก175บาทโชคดีถ้าเกิดเราสิ่งที่เราคาดการณ์เมื่อสักครู่นี้มันผิดตลาดขึ้นได้ไกลอาจจะไปได้สัก180แถวนั้นนะครับแต่ถ้าดูจากทรงตอนนี้ก็เลือกตัว
อืม
BBL จากภาพที่ดูแข็งแรงกว่าตลาดสัญญาณโมเมนตัมระยะสั้นยืนเหนือเอเวอเรสต์ได้อยู่นะครับถือว่าดูค่อนข้างจะสวยแล้วก็ MACD RSI ยังคงยกขึ้นก็เป้าหมายอย่างที่คุยเมื่อสักครู่นี้175กับ180ในกรณีเข้าเล่นรอบและผิดทางอาจจะล็อกความเสี่ยงไว้หน่อยต่ำกว่า163บาทลงมาเราใช้เป็นแนว cut loss กันในตัว BBL นะครับตัวที่2ตัวที่2เราขอเลือกตัวของ
ครับ
อิชิตันแล้วกันนะครับตัวของอิชิตันเนี่ยเทรนใหญ่ๆยังเป็นการเดินหน้ายกตัวขึ้นนะ SET ถอยเขา sideway ออกข้างนะไม่ได้ถอยด้วยแล้วก็เมื่อวานนี้ทำแท่งเขียวขึ้นมาเรียกว่าใกล้ๆแนวเส้นกดหรือเรียกใกล้ๆ high เดิมอีกแล้วสัญญาณของ volume การซื้อขายในช่วงหลังถือว่าขยับเพิ่มขึ้นนะครับและเทรนด้านล่างเนี่ยถ้าลาก low to low มันเหมือนวิ่งอยู่เหนือ uptrend line ได้อยู่ก็ใช้เป็นสัญญาณย่อลงมายังน่าจะเข้ารับเพิ่มได้อยู่นะครับถอยลงมาผมยังดูว่าน่าสนใจนะครับแนวไม่สวยเมื่อไหร่อาจจะมองสัก16บาท40ถอยต่ำกว่านี้ลงมาเป็นการหลุดเทรนค่อยใช้เป็นแนวหนีแล้วกันถ้ายังไม่หลุดเนี่ยมีอยู่ยังน่าถือลุ้นต่อนะผมยังมองวิ่งขึ้นไปหากรอบด้านบนสัก18บาทเป็นเป้าแรกไกลกว่านั้นอยู่สัก18บาท80แถวนั้นนะครับก็ดูจากภาพละเทรนยังเป็นขาขึ้นถ้าใครตีแบบ ชอบ price pattern ตอนนี้เหมือนสวิงออกข้างทำรูปแบบ triangle อยู่นะน่าจะมีลุ้นเบรกขึ้นไปเพราะว่าเทรนก่อนหน้าเป็นการยกตัวขึ้นแล้วก็ MACD RSI ยังแกว่งตัวอยู่ในโซนค่อยเป็นในทางบวกอยู่ยังน่าจะมีโอกาสแกว่งเหนือ uptrend line เพื่อวิ่งขึ้นไปหาเป้าหมาย18หรือใกล้มา 18.80 ได้ครับผมก็เป็น2 choice ตัวเลือกที่ดู แข็งกว่าตลาดในช่วงสั้นๆตรงนี้นะครับผมครับ
ค่ะ
ครับผมอ้าวไปคำถามได้เลยน้องบี
คำถามนะคะพี่เปรมสุขคะขอตัวแนวรับทิสโก้หน่อยค่ะ
มาดูตัวของ Tisco กันบ้างก็ถอยลงมาไม่ค่อยเยอะนะแล้วก็เริ่มดีดตัวกลับขึ้นมาครับดูตอนนี้ถ้ามองโซนแนวรับเนี่ย
ค่ะ
low ใกล้สุดเขาก็ 97.75 หรือว่า high ก่อนหน้าสัก 97.50 บาทก็คงอยู่ฐานประมาณตรงช่วงนั้นนะครับ 97.50 บาทถึง 97.75 บาทน่าจะเป็น support อยู่ในช่วงสั้นๆตรงนั้นอยู่นะครับส่วนการดีดตัวกลับขึ้นมาเนี่ยแนวต้านยังอยู่สักประมาณ101 บาทแถวๆนั้นนะก็มองภาพกรอบในตอนนี้ก็อาจจะมองถ้าย่อลงมาใกล้ๆแถว
ค่ะ
support ที่ว่าจะซื้อรอลุ้นรับปันผลถึงแม้ปีนี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนมาเป็นจ่ายปีละ2ครั้งละแต่ก็ถือว่ายังพอรับปันผลลุ้นได้อยู่นะครับก็
ค่ะ
รอรับแถวโซนแนวรับที่คุยแล้วกัน 97.5 จนถึง 97.75 แถวนั้นนะครับผมครับ
ค่ะตัวต่อไปขอ LH ค่ะ
ตรงนี้ก็ผิดหวังเหมือนกันนะผมก็คิดว่ามันน่าจะเริ่มยืนได้ปรากฏว่ายังไม่ยืนเลยนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เห็น
ถอยตลอดเลยอ่ะ
property เกือบทุกตัวนะถอยลงมาค่อนข้างจะเยอะไม่แน่ใจว่ากังวลประเด็นไหนกังวลดอกเบี้ยจะอยู่ในโซนสูงหรือว่ามาตรการไม่ออกมาสักทีนี่ผมไม่แน่ใจแต่ตัวของภาพราคาในตอนนี้ก็คนมองภาพทางเทคนิคได้เขายังดูไม่สวยนะครับยังวิ่งอยู่ในโซนด้านล่างอยู่แต่ถ้ามองในลักษณะของการสะสมซื้อลงทุนเนี่ยก็คงคอมเมนต์เหมือนตัว SET ละกัน
ค่ะ
ถ้าเรามอง SET 1,430 1,415 range แถวนี้อาจจะมีของไว้หน่อยก็ได้ละถ้าตัวปันผลสัก40สตางค์ต่อปีนะแถวนี้มันก็เกิน5แล้วอะผมก็ว่าก็คงมองในระดับตรงนั้นแต่ภาพของราคายังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวอะไรนะครับจะหาแนวรับเมื่อมันทำหลุดลงมาใหม่ก็คงมองสำหรับคนซื้อสำหรับลงทุนระยะกลางแล้วกันจะเริ่มกลับมาดูน่าสนใจเมื่อไหร่แลนด์เฮาก็7.80
อืม ค่ะ
บาทถ้าผ่านไปได้อาจจะมีแรงสวิงขึ้นไปสัก8บาท10สตางค์แถวนั้นนะครับตอนนี้ก็คนเล่นสั้นรอดูสัญญาณการกลับตัวอยู่แต่ถ้าใครชอบแลนด์เฮาส์จะรอซื้อหรือว่ารอสะสมเนี่ยแถวนี้ผมว่าอยู่ในระดับที่พอมีของไว้ได้บ้างแล้วแหละ
ค่ะ
ก็รอดูว่าเมื่อไหร่จะมีสัญญาณการกลับตัวก็ค่อยเข้าเพิ่มนะครับในตัวแลนด์เฮาส์ครับ
ค่ะ ตัวสุดท้ายขอเป็นหน้าหนึ่งวันนี้ค่ะตัว next ค่ะ
Next นะครับโอเค สัญญาณของตัว next กันบ้างนะครับถอยลงมาเรียกว่าถอยลงมาแล้วพยายามตั้งหลักอยู่แถว 10.80 บาท เมื่อวานนี้ดีดตัวแต่กลับปิดในโซนต่ำอยู่นะครับวันนี้ยังยืนนิ่งๆทรงๆตัวก็ภาพกรอบในตอนนี้สัญญาณระยะสั้นแถวตอนที่ลงมาตรง 10.80 บาทแล้วดีดตัวเนี่ยผมว่าพอมีความสำคัญอยู่นะถ้ายังไม่หลุด
ค่ะ
10.80 บาทลงมาเนี่ยใครติดอยู่หรือว่าใครไล่ข้างบนแล้วยังไม่ได้คัดเนี่ยขอดูอีกสักนิดนึงแล้วกันถ้ายังยืนได้เนี่ยอาจจะพอมีแรง rebound นะครับ12กับ12.50 บาทเป็นโซนรอลุ้นขายแถวๆนั้นแล้วกันแต่ถ้ายืนไม่อยู่ยังทำ
ค่ะ
low ต่ำกว่า 10.80 บาทจะใช้แนวดังกล่าวเป็นแนว cut loss หรือแนวหนีก็ค่อยว่ากันก็ให้ความสำคัญแถว low ระยะสั้น 10.80 บาทยังไม่หลุดลุ้นขาย12กับ
ค่ะ
12.5 นะครับหลุดค่อยใช้เป็นแนว cut หนีออกมาครับผมครับ
อืมค่ะโอเคครบถ้วนค่ะพี่เปรมสุขค่ะ
ได้ครับผมครับสวัสดีครับคุณแสบคุณบี
ครับวันนี้ขอบพระคุณครับพี่เปรมสุขครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ